หนังนี่นะหนังแรกก็ขายของอ่ะ <laughs> นั่งดูก้าขายของสักพักหนึ่งนะ
กุ้งไก่วัวเป้หนึ่ง
ร้านก้าอะไรนะ กะอะไรนะ กะอะไร
กะลากะลา
กะลานะครับคุณผู้ชมถ้า
ชื่อไลลาค่ะไลลาค่ะ
มาตลาดสถิตพัฒนา
ชื่อไลลาค่ะ
ไลลาไลลา
เอ้ไก่วัวเป้หนองเจ้า
แกขายเก่งมากครับทุกคน
ไก่วัวไก่หางไก่ฟูกระเป๋า
สวัสดีครับคุณผู้ชมผม Koy Phattalung นะครับวันนี้ก็อยู่ที่ตลาดสถิตพัฒนานะครับซึ่งเป็นตลาดที่ผมปล่อยไปคลิปแรกเนี่ยรู้สึกว่าจะมี ผู้ติดตามหรือ FC เข้ามาถามเยอะมากครับผมว่าตลาดนี้อยู่ที่ไหนแล้วก็ปลาสดมากๆวันนี้เป็นวันจันทร์ที่นี่นะครับก็จะเป็นโซนตลาดนัดเล็กๆก็อยู่ใกล้ๆกันประมาณ 3-4 ตลาดนะครับก็จะมีวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสอะไรประมาณนี้ครับผมโนนบังเรียกอีกแล้วผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับว่าวันจันทร์วันนี้ตลาดสถิตพัฒนาซึ่งเป็นตลาดที่มียอดวิวสูงมากแล้วก็หลายๆคนเนี่ยถามมาเยอะมากนะครับว่าอยู่ที่ไหนแล้วก็มีปลา อะไรบ้าง <laughs> เดี๋ยวบางเดี๋ยวบางที่ขายโอเลี้ยงครับทุกคนวันก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูว่าปลาซึ่งช่วงนี้เนี่ย น้ำมันหลากนะครับน้ำมันเยอะแล้วก็จะปลาเนี่ยจะมีปริมาณมากหรือน้อยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับทะเลสาบสงขลาหรือว่าทะเลเกาะยอนั่นเองนะครับผมเราไปดูพร้อมกันครับ รู้สึกว่าปลามันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแม่ค้า ชาวประมงจะน้อยมากนะครับเพราะว่าปริมาณน้ำเนี่ยมันขึ้นนะครับช่วงนี้ นะครับ เราจะดูว่ามีปลาอะไรแปลกๆบ้าง มีกระเบน กระเบนครับกระเบน โอ้โหกุ้งตัวเบ้อ ใหญ่มากหัวโม่งอีกแล้วครับคุณผู้ชม
เอาหลอด20 บาทเลยเอาหลอดแปด
เบลอเลยครับตัวใหญ่มากนะ วันนี้มีปลาหมึกด้วย นี่แม่ค้ายังไม่มาที่ใช่ไหม แม่ค้าปลา ใช่ไหมแม่ค้าปลายังไม่มาที่ใช่ไหม
ค่ะกันเนี่ยมาเรื่อยๆเนี่ย
โอ้ยขี้ตังอีกแล้ว ปลาขี้ตังเป็นปลาที่อร่อยมากครับถ้าคนได้กินนี่คงจะติดใจไม่เป็นปลาที่มีเนื้อหอมมาก ยิ่งกินยิ่งอร่อยฮะมันเยอะ มาดูขี้ตังกันดีกว่า อันนี้เขาเรียกว่าราชินีเลยนะ แต่เจ็บเหมือนกันนะแท่งนะ มีไซส์นี้โลดอะไรครับ โอ้500ครับคุณผู้ชม ปลาขี้ตังครับคุณผู้ชมครับก็เป็นปลาที่อร่อยมากเลยทีเดียวนะครับถ้าใครได้ทานหรือใครที่เคยทานแล้วคงจะทราบนะครับว่ารสชาติของปลาขี้ตังและ ความมันของเนื้อปลาเนี่ยยิ่งกินยิ่งอร่อยครับแล้วก็อีกทั้งยังมีรสชาติที่หอมออกจมูกครับเวลารับประทาน กินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อครับคุณผู้ชมครับ ขี้ตังร้อย กิน มันกินไม่เบื่อเลยกินขี้ตังครับมันหอมมันนะ
ปลานี่มันร้อยเฉพาะเล่ต้นนี้ครับแหละถ้าเอาไป
ใช่
เล่สงขลาอะไรมันไม่ร้อยเนี่ยมันจะกินคนละเรื่องกันเลย
ครับ มันต้องน้ำกร่อยอะนะ โอ้เดี๋ยวพาไปดูปูตัวเบลเลอร์เลย
ว่าคอมาละปลาว่าคอไปอยู่แล้ว อะไรทำตับหลอกแล้วว่า นั่นเลือดแล้วดำเลือดเลือดเต็ม
วันนี้ก็นั่งทำปลาลิ้นไม้กันครับ
ดีได้ดูใจยิ่งแรง นี่นายนุ่งลอยอะไรนี่ช่องลอยน่ะ เอาเลยลาวตาเด็ดท้ายไม่ซื้อ จ้า กูจะเอี้ยนเหลือที่บ้าน นี่มานี่ใส่บัน
ปลาปลอกก็ร้อยเหมือนกันนะ
ไว้ดีว่าใช่นะเดี๋ยวก็ลงในโทรทัศน์เดียนนั่งที่ไม่ดีนะ เหงาไปหลงบ่าวอยู่ไม่ช่วย
<laughs>
ไม่สิเขาก็ฟังมาแล้วไง
กะกำลังขายเพลินเลย
ฟังกว่านี้ เจ้ากี่บาท ตัวไหนก็ค่ายใหม่ก็ที่บ้านนี่ไปได้เลยวะ เจ้ากี่บาทนี่ แต่เนี้ยป่ะ
เมื่อคลิปที่แล้วที่ผมไปซื้อปลาของกะเขานะครับกะเขาทำปลาให้ผม
พี่น้องไปเวียบเบ้งเอาไป อะไรอ่ะ นั้น เราไปสิ นี่ดันเต็ม มึงจับไม้
<laughs> ขายคล่องมาก
แอนรอยเดียวอ่ะ เดี๋ยวเราไม่เบี้ยทอดมีน้องเอ้ย ไม่เบี้ยตัง เดี๋ยวเบี้ยอื่นมาเลยหนูจะมันขายไม่ขายหรอกอ่ะขายเลยแต่ถ้าว่าขาย
เอาก็ควักขายอ่ะ
ปูดำก็ว่าขายมัน
ตัวย่อยมานะ อันโล่งได้ไหมตอนนั้น
ไม่ได้ถึงโลได้ครับ
สุดยอดเลย ข้าวไส้อะไหม
ทำไมวะ ลาไม่ได้วะ นี่ตัวนี้เติบจัง ไม่ได้วะอร่อยก็อร่อยเสียที่เราอร่อยดีเลยมัน
เมือกเยอะมากครับปลาปลอก ว่าเอาไปทำผืนนี้
แกงเลย
แกงอะไรนะ
แกงส้มม่วงไหมแกงน้ำส้ม
แกงน้ำส้ม
ตัวลูกให้กูตัวนี้
ไหนวะอีหานเลยนะว่านะ
<laughs>
ว่านะ อือวะ
โอ้อันนี้ก็ปลาทรายครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูปูสิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปทะเลเดี๋ยวนะ
ใหญ่มากครับ
เอ้นี่เสือกุ้งไม่ต้องนะ
ฝ่ามือผมพอดี อันนี้เป็นปูทะเลนะครับคุณผู้ชม ก็แล้ว
ไอ้ลูกปูดำหน้าอะไรยังกันดำเลย
ปูดำหน้าตัวดำๆนั่นน่ะ
อะไรมันดำปีเลยดำดำแดงแดงนั่น
ดำแดงๆนะมันจะอยู่โคลนใช่ไหม
ใช่ที่นี่ปูเล่มันจะอยู่เกี้ยวเกี้ยว
มัน ก็คือปูดำเหมือนกันดำเลย
ดำปูดำ
โอ้โหเบลเลอร์มากเลยไซส์นี้ก็เข้าภัตตาคารอย่างเดียวครับคุณผู้ชมครับ
ร้านเลย
เข้าภัตตาคารนะครับก็จะอยู่ประมาณเนี้ย นี่ เจ็บมากนี่
เนาะลองเลยจ้ะ
<laughs> ไม่มากนะป้านะ
ไม่วันนี้ไม่มาเลยว่าเดี๋ยวลุยไม่มาเลยว่า
ช่วงนี้ เอา
เลยว่าลุยสเม็ดไม่มา
เรียกว่า
เลยว่าไปไหน
เมื่อวานผมไปแล้ว
เลยว่า
ผมไปที่ตลาด้โน่
ได ลุยสเม็ดนั้นขี่ตังมันแฟนมันได้ยันบอกกี่ตัวอยู่นี่ปันนี้
ฮะ นี่นะ
ได้ลุยสเม็ดหรือว่า
อีกอ่ะ ก็เรียกว่าเมื่อพบแรกออกมาเลยว่า
ไม่ว่าปกติวันไหนเลยบอกวันนั้นวันยาวันเสาร์
วันนั้น วันเสาร์ แต่ถึงเรียกว่ามีนาดเหรอ
ว่านั่นนั่งเรียน คนลุยนั่นอาทิตย์คนลุยว่าเผื่อนมันได้นั่น หลังโรงเรียนนี่นั่งเรียนนู่นหลังโรงเรียน
อ๋อที่เคยไปท้ากันคลิปก่อนใช่ไหมที่ไปซื้อปลา
ไอ้มันพูด
อ๋อนั้นมันพูดเหรอ
กีฬาไม่หอน
อ๋อหลังโรงเรียนหลังโรงเรียนถ้าไปก็อยู่ขวามือใช่ไหม
นี่อันนั้น
อ่า
นุน
ไม่ได้มาครับเมื่อวานไปเยอะ เอ๊พลาดแล้ว เมื่อวานผมเตรียมอุปกรณ์หลายอย่างครับเพื่อที่จะไปทำกรอบรูปนาฬิกานี่ไซส์นี้เลยอะไร
อร่อยอ่ะ
นี่จะต้องจัดโปรโมชั่นให้กับ ลูกค้าบ้างไงนี่
ทำเผื่อ
โอ้ยเขาจะมา
ทำยังไงอ่ะ
นี่เราจัดโปรโมชั่นเลย
ทำเผื่อโปรโมชั่น
ก็ให้ราคา
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเหรอ
จัดไปเลยนะครับคุณผู้ชมกะบอกว่าถ้าใครมา จาก ช่าง Koy Phattalung นะครับ ก็ให้ราคาพิเศษลดให้5 บาทครับคุณผู้ชมครับ
ว่าเดี๋ยวจ้างพัทลุงเนี่ยเราได้เลย ไหนกะ แอน160ปีดังไหมอร่อยอ่ะพ่อ โปรโมชั่นร้านนี้กับโปรโมชั่นลองให้กันได้ไหมก่อย
โอ้ย
ไปแกงให้กันก็ได้เนาะ เอาตั้งกิโลไม่
ได้เยอะ
อันนี้รอยเดียวพอท่านเนี่ย
นี่ปลาอะไร
ปลาเทะกะทิ
ปลากะทิ
ปลาเทเลยก็แยก
ปลาเทอร่อยอะไร
ร้อยเดียว
ร้อยเดียวเหรอ
มันร้อย
มั่นเหรอ
ต้มน้ำส้ม
ลักษณะคล้ายๆปลาแป้นครับคุณผู้ชม
ใช่นี่ปลาเป็นนี่ปลาเป็น
อ๋อคล้ายๆกันนะครับ ปลาน้อยครับมันไม่
วันนี้ปลาไม่มากนะคะเมื่อวานเยอะแยะเลยคนก็เยอะเมื่อวานนะ
เยอะ คุณผู้ชมครับแต่ยังไงผมก็สนับสนุนให้คุณผู้ชมได้ลิ้มรสปลาขี้ตังนะครับซึ่งเป็นปลาที่ ทะเลสองน้ำนะครับ รสชาติมันจะ
เอ้ยมังวะ
หอมมากๆนะเนื้อมันหอมนะ
เหนียวหอมเหนียวหวาน
เนื้อมันหอมมันหวานมันมันนะกินเท่าไรมันก็ไม่เบื่อ
พริกจับปลาเดือ
อันโลหนึ่งเหรอ
นี่ไม่ได้7 ขีด
7 ขีดก็ขายไปตาม7 ขีดอ่ะ
ไปตาม7 ขีด
นั่นเลยเอ๊ะยังอยู่3 ตัวเลยไม่ได้เหรอสักโล
ไม่ได้สั้น ก็ได้เต็มแล้ว เริ่มไม่ได้ปีกเล็ก
ตัวนี้150ได้เหรอ
ได้จ้ะ
ฮะ
ได้จ้ะ
ผมเอาเอง ผมเอาเองตัวนี้
175 บาท
150ป่ะ
106
ร้อย <laughs> คุณผู้ชมครับ ไม่ใช่ว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะครับนะ
ใช่อย่างงู้นอย่าง
เราก็ต่อรองกันเป็นเรื่องธรรมดาการค้าขายในตลาดของคนไทยนะครับ <laughs>
คนซื้อนะคะ อ่อนตักรู้นะ ทำไม
อ๋อเดี๋ยวมีลังมีอยู่แล้ว
ว่าอ่อนก็มีล้างบนแหละนี่ใช่นี่ เนี่ยสวยแต่ใครวัวเป็นนู่น
อันต่อไปท่านนี่
นี่150 106 105กันนี่ค่ะ
เดี๋ยวตาเดี๋ยว
อันนี้ 200แต่ว่านี่มันตัวใหญ่
อ๋อสองถาด200
ต้องจับต้องรวยซื้อช่างนี่ป่ะ
ร้อยสองตา200
เอาเอง
สองถาด200
เขาเอาเองเขาเอาเอง
สองถาด200ครับ
ทุกวัน
ท่องเที่ยวเรื่องที่บ้านเราวันนี้
ฮะ
ท่องเที่ยวเรื่องที่
ต้องเที่ยวในยังอ่ะ เออกี่บ้านจ้าต้องเที่ยว
ท่องเที่ยวไม่มีมีน้อยมากท่องเที่ยวก็จะหมดนะครับคุณผู้ชม
ใช่ท่องเที่ยวก็จะหมด
หลานชายผมบ่นหาปลาท่องเที่ยวอยู่ครับ ไม่ได้กิน
ท่องเที่ยวดูมันจะหมดแล้วนี่
ก็มีปลาเนี่ยครับ
ปลาควายปลาควาย
ปลาหางควายที่ผมเองก็ยังไม่เคยชิมเหมือนกัน
ลองดูแต่เนื้อหวานปลางัวอย่าเอามาช่วงนี้
<laughs>
เดี๋ยวกัดวางไม่ได้ กัดตายหมดเลย ติดป้านี่ไปได้วางเลยติดป้าหัววางไม่ได้
ขาดหมดอะนะ
อันเลยซ้ำเขา
ไอ้นี่ปลาควาย
7:40 น.นะครับคุณผู้ชม
อันเลยเขาไม่เบื่อนี่อัน
ปลามันไม่ได้มีทุกวันนะครับ ซึ่งมันจะขึ้นอยู่ มัน ปลาสดมีทุกวัน แต่ว่าปลามันไม่ได้เยอะทุกวันเหมือนกับเป็นบางช่วงนะครับ
ไอ้เบอร์คนมั่วยิงเหลือกันไม่แล้ว
ตอนนี้
เอาแต่น้อยเอามาเดี๋ยวไรเซฟแบบนี้
แม่ค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆครับคุณผู้ชม พูดคุยหยอกล้อกับกะอยู่ สักครู่หนึ่งครับผมก็พอสมควรก็ได้พูดคุยแล้วก็หยอกล้อกะ สนุกดีครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ วันต่อๆไปมีตลาดที่ไหนให้ผมเข้าไปรีวิวก็ inbox หรือว่าคอมเมนต์กันมาได้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวคลิปหน้าพาไปชมตลาดนัดวัดธรรมโคตนะครับเป็นตลาดนัดใหญ่ในอำเภอสิงหนครอีกหนึ่งตลาดครับคุณผู้ชม มาเยี่ยมชม บังหน่อยเหมือนเดิมเหมือนเดิมโอยัว <laughs> ไม่หวานนะสามสอบสี่สอบได้ไหมได้นะ
ชอบเลยครับ
ห้าสอบแล้วโอ้โห เยอะมากคุณผู้ชมดูครับ เป็นร้านน้ำชงแบบไม่อั้นนะครับ แล้วคอยดูบังแกมัดนะครับ
ไม่อร่อยไม่เอาตังค์นะครับ
แกไปเรียนมัดกุ้งมาจากไหนไม่รู้ครับเหมือนแต่ก่อนเคยอยู่ร้านขายปลาประมาณนั้นนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ เอาจริงไหมโปรโมชั่นนี้จริงไหม
อะไรนี่มาเลยค่ะมาพัทลุง
อร่อยไอ้เหรอ
มาจากพัทลุงแล้วไม่ใช่ว่าอยู่พัทลุง
<laughs> เขาบอกนะครับถ้าคุณผู้ชมครับถ้าใครมาจากช่องของ Koy Phattalung มาหากล้านะครับ บอกด้วยเดี๋ยวเขาจะให้ราคาพิเศษนะครับ